ไง ไม่เจอกันห้าปีแล้วนะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะฮะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะฮะก็เป็นแบบ เอ่อไททันนะครับผมนะฮะก็โห ไอเฮียตอนแรกโอ้โหเฮียมันง้างเฮ้ย ไอเฮียมันง้างได้ขนาดนั้นเลยปกติมันเตะได้นิดเดียวเองนี่ ไอ้เหี้ยง้างอย่างไกลเลย <laughs> โอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอ่าเขาเรียกแปลงร่างนะฮะไททันทุกตัวนะแบบร่างไม่สมบูรณ์นั่นเองนะเราลองดูกันว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งมีอ่าน้องคนนึงคอมเมนต์บอกนะครับผมนะเออ โอเคเดี๋ยวเราดูเลยดีกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไททันตัวอื่นเนี่ยถ้าแปลงร่างไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยว ไม่พูดทำนะครับผมนะเราเลือกอ่าร่างแรกกันเลยดีกว่านะฮะเอเลนเยเกอร์นะครับผมนะเอ๊ะ ใช่ป่าวะ เป็นแบบอ่าไททันจู่โจมนะครับผมนะโอเคถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะให้กดตัว K นะครับผมนะถ้าเรากด K ปุ๊บเห็นป่ะเราจะชักมีดออกมาเห็นป่ะทำไมตัวกูไม่สั่งเกงวะ <laughs> โอเคนะครับแล้วทำ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็คลิกเมาส์เห็นป่ะมันก็จะปาดนิ้วตัวเองอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ทำการกดแปลงร่างเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผม อ่านี่นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นการแบบร่างแบบไม่สมบูรณ์ของเอเลนนั่นเองนะครับผมนะที่แบบที่เขาเรียกที่มันแปลงร่างช่วยเอ่ออาร์มินกับมิคาสะนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะก็เดินไม่ได้ครับผม <laughs> เฮ้ยแต่มันมันทำเหมือนนะทำไปเล่นไปแล้วควันแบบเต็มเลยครับผมนะโอเคออกออกออก โอเคนะเดี๋ยวลองดูแบบอ่าเวอร์ชันอ่าของคนอื่นบ้างดีกว่านะครับผมนะเป็น แป๊บนึงฮะ โอเค ลองลองรอบนี้ลองเป็นของอ่ากีชาดูนะครับผมนะกด กด K เหมือนเดิมครับผมนะกด K แล้วก็คลิกเมาส์ มาคุยแล้วก็กด F เดี๋ยวมาดูนะครับผมนะ โอ้อ๋อเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะน่าจะเหมือนเดิมนะผมว่า โอเคโอเคอ๋อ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 ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมหมดอ่ะเออของ คูเกอร์ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวก็ถือว่ามาลองนะครับผมทุกตัว มาลองให้เห็น โอเคฮะรอบนี้เป็นของคูเกอร์นะครับผมนะฮะ โอเคชักมีดออกมาแล้วก็ฟันนิ้วตัวเองนะครับผมแล้วก็กด F แปลงร่าง เอ้ยมันเหมือนมันจะฟันสองรอบนะเหมือนเหมือนจะปั่นนิ้วสองรอบเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าผมลองกด K แล้วกด F ดูเลยนะฮะ โอเค โอ้เหมือนเดิมนะฮะก็ไททันจู่โจมเหมือนเดิมนะครับผมนะร่างไม่สมบูรณ์นะครับผม โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเอาเอาตัวอะไรดี ไล่เรียงมาเลยแล้วกันนะผมว่าไล่เรียงมาเลยแล้วกันเอาเป็น วอล ของ ไททันคอนนะครับผมนะโอเคมาลองดูกัน กด K นะครับผม ไม่ชักไม่หน่อยแล้วลองกด F เลยได้ปะ เอ้ยได้เลยไม่ต้องคลิก เฮ้ย นี่มันร่างสมบูรณ์ปะเนี่ย อ๋อนี่มันร่างสมบูรณ์เลย เอ้ยหรือว่ามันไม่มีวะไททัน ไททันคอนแบบ ร่างไม่สมบูรณ์มันมีเปล่าวะ โอ้โหดูมันง้างท่าเตะ เดี๋ยวเดินมาทางนี้เพื่อนไอ้เหี้ยมันน่ากลัว โอเค เดี๋ยวไปจะลองคลิกเมาส์ดูนะมันจะมีหรือเปล่าวะโอเคคลิกโอเคปาดนิ้ว แล้วกด F อีกทีหนึ่ง เฮ้ยอ๋อนี่ไงร่างแบบไม่สมบูรณ์ อ๋อมันจะเป็นร่างที่แบบอันนี้นะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบจิ้มเอเลนอะเออจิ้มเอเลนอะประมาณนั้นนะครับผมนะอ๋อมันต้องกดคลิกเมาส์ด้วยนะถ้าไม่คลิกเมาส์มันจะมันจะเป็นร่างแบบร่างเต็มนะครับผมนี่โหเท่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 ร่างนี้ ที่มันจิ้มเอเลนอะเออผมไม่รู้เขาเรียกว่าท่าอะไรนะฮะที่มันจิ้มเอเลนที่แบบให้มันลอยฟ้าอะไรประมาณนี้ โอเคผมว่าไปดูไททันตัวอื่นเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็น่าจะเหมือนกันหมดนะสำหรับไททันเกาะเอ้ยไททันอันเนี้ย ไททันคอน โอเค เอาไปเป็นไททันหญิงกันแล้วกันนะไททันหญิงร่างแบบไม่สมบูรณ์เหรอคิดไม่ออกเลยมันเป็นร่างแบบไหนวะในอนิเมะแทบไม่มีให้เห็นเลยปะ โอเคกด K แล้วก็กดคลิก กดคลิกเมาส์นะฮะแล้วก็กด F โอเค ดู โอ้ควันมองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อไม่มีจริงด้วยอ๋อไม่มีนะครับผมนะเป็นแอนนี่แบบร่างสมบูรณ์เลยนะครับผมนะฮะ เออผมก็ว่าในอนิเมะมันไม่มีแบบตัวที่มันแบบ ตอนมันไม่มีมันไม่มีช็อตที่แบบร่างไม่สมบูรณ์อะ เออมีคอมเมนต์หนึ่งเขาคอมเมนต์บอกนะฮะกด P นะครับผมนี่ไงโอ้กด P เข้าไปอยู่ข้างในร่างนะไปดูตัวเองครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเงียบ โอ้โหมีเสียงเนื้อเต้นด้วยตึกตึกตึกหรือหัวใจวะ เนี่ยโอ้โหอย่างเท่นะครับผมนะโอเคโอเคแอนนี่ไม่มีอันนี้ครับผมนะร่างแบบไม่สมบูรณ์ไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ เท่าที่ผมเห็นมาร่างไม่สมบูรณ์ก็น่าจะมีของไททันมหึมานะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองลองลองไล่เรียงเลยก็แล้วกันนะทุกคน ไททันสัตว์ป่าดู ซีก ไอ้นี่ใครวะไอ้เนี่ย โอเค K แล้วก็คลิกเมาส์ แล้วก็ F มีปะ แบบร่างไม่สมบูรณ์ไททันสัตว์ป่า เอ่อไม่มีครับผมนะก็คือเป็นไททันแบบร่างเต็มตัวเลยนะฮะสำหรับไททันลิง โอ้โหเฮียลิงอยู่บนกำแพงอย่างเงี้ยโอ้โหผมนึกถึงช็อตนั้นเลย <laughs> โอเคโอเคไททันสัตว์ป่าไม่มีครับผมร่างที่แบบไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมก็นึกว่าเขาจะทำเองขึ้นมาอีกนะเขาน่าจะอ้างอิงตามอนิเมะเลยนะฮะสำหรับแบบนี้ เมื่อไหร่จะหายเนี่ย โอเค เออไปเนี่ยละไททันเกาะเฮ้ยไลเนอร์น่าจะมีอยู่น่าจะมีอยู่ทุกคนไลเนอร์อ่ะ โอเค เข้ามากด K ชักมีดสั้นออกมากดคลิกเมาส์ปาดมือตัวเองเสร็จแล้วก็แปลงร่าง คนเล่นเยอะเหมือนกันนะแบบนี้ทำไม่เล่นไป <laughs> มาแปลงร่างเล่นกันนะครับผมนะ โอเคนี่ไงโอ้โหร่างไม่สมบูรณ์นี่ไงที่มันเพิ่ง <laughs> โอ้ยเท่เท่เท่ที่มันเพิ่งโดนเอเลนต่อยไป <laughs> ต่อยทีเดียวหงายเลยครับผมนะเออเท่อยู่เท่อยู่ได้อยู่ครับผมนะ โอ้โห skill อันนี้ก็เป็นการพุ่งชนเหมือนเหมือนปกตินะพุ่งชน แล้วก็กระทืบ คำรามน่าจะเหมือนเดิมนะคงไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมนะผมว่า โอ้เท่เท่โหผมว่าเท่ว่ะร่างนี้ คือมันร่างไม่สมบูรณ์เหรอร่างนี้ผมว่ามันเท่กว่าปกตินะดูดิโอ้โห ผมก็ต้องเป็นร่างที่มันอัปเกรดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเค ไปดูตัวอื่นฮะ ต้องรอร่างให้มันหายก่อนนะครับผมนะรอให้มันระเหยหายก่อนเราถึงจะสามารถเปลี่ยนไททันได้ โอเค อ๋อไททันเกาะไปแล้วไททันมือมาผมก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะคลิปนั้นอะแต่ก็ไม่เป็นไรเอามาดูใหม่ก็ได้เผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูฮะ กด K แล้วก็กดคลิกเมาส์ แล้วก็กด F ครับผม โอ้มนี่แหละอยู่บนกำแพงพอดีโอ้ โอ้โหเอ้าไอ้เหี้ยทำไมต้องงี้วะเนี่ยโอ้โหถ้ามันแบบอยู่เฉียงแนวเงี้ยโอ้โหมัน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 เป๊ะเลยโอ้โห นี่ครับผมนะที่มันแปลงร่างบนกำแพงก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะแต่กระดูกมันไม่ได้อยู่งี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างให้มันตรงๆดูนะ โอเคนี่แหละนะครับผมนะตรงเป๊ะนะฮะโอ้โหเชี่ยเหมือนอนิเมะเลยทุกคน <laughs> โอ้เท่เท่เท่ เดี๋ยวเราต้องหาช็อตทำปกคลิปก่อนฮะ อย่างนี้ไหมมันมองไม่เห็นไม่ชัดอ่ะมันมองไม่เห็นกระดูกข้างหลังอ่ะ เออไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็หาหามุมมองโอเคไปดูตัวอื่นกันดีกว่า กด P ได้ปะโอ้โหน่าจะเหมือนกันหมดนะสำหรับกด P มันก็คงไม่ต่างอะไรกันนะสำหรับไททัน โหตัวเบลอเลยตัวต่อไปนะครับผมนะฮะ เรารอรอร่างมันหายก่อน โอ้เสียงอะไรมันอู้อู้หมดเลยว่ามันอยู่ใกล้ล่างฮะระเหยไปยังโอเคใกล้ละ โอเค เอ้า เฮ้ยเลือกไม่ได้ อ๋อโอเคโอเคมาละมาละ จิวไททันไอ้ร่างนี่ไอ้ไอ้โพโกโปโกใครวะยูมี่ เอ่อ อ่าลองเลือกสักตัวก็แล้วกันเนี่ยไม่น่ามีนะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยไททันไททันอะไรไททันกามเหรอ กดคลิก แล้วก็กด F โอ้ย ตกใจหมด อ่าไม่มีจริงด้วยครับผมนะไม่มีแบบอันนี้ฮะ แบบร่างไม่สมบูรณ์ไม่มีฮะตัวนี้ โอเค เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนู้นไกลๆวะน่ะเห็นปะ ตรงนู้นตรงเมาส์ผมอะคืออะไรอะ ไม่รู้ฮะ โอเคไททันสุดท้ายนะครับผมนะไททันเกวียนนะครับผมนะผมว่าก็ไม่น่ามีนะเพราะในอนิเมะมันไม่มีนะตามเนื้อเรื่องมันไม่มีนะ โอเคกดคลิกเดี๋ยวก็ลองดูก่อนก็แล้วกัน กด F เฮ้ย โห อันนี้มันไม่ใช่ร่างที่ไม่สมบูรณ์อันนี้มันร่างแบบสมบูรณ์เลย มันประกอบร่างที่มีปืนด้วยฮะทุกคน ยิงได้ป่ะยิงปืนได้ป่ะ กด Z กด skill ดูดิ G อะ G ทำอะไรได้วะ ซิกเหรออ๋อถ้าเป็นคนสามารถนั่งอ๋อน่าจะให้คนปกติมานั่งนะผมว่าเออว่ะ เฮ้ยเฮียอยากนั่งอ่ะ <laughs> กด N ดูดิโอ้ต้องผมว่ามันต้องให้คนปกติมานั่งอะทุกคนให้คนปกติอะโอ้น่าจะน่าจะยิงได้นะผมว่าโอ้เท่เท่ โอ้เท่ว่ะเท่ร่างนี้เท่เอ้ยเพื่อน ขึ้นมา เฮ้ยไอ้เหี้ยแปลงร่างอัดหน้ากู มึงไม่ขึ้นมายิงปืนเล่า อันนี้ร่างไม่สมบูรณ์นะ <laughs> เอ้ยได้ปกคลิปอยู่ ยืนคู่กัน เพราะแต่ร่างเอเลนแม่งมันแบบควันแบบ กระจายหมดเลยฮะน่าจะ ไอตัวนี้มันเขาเรียกว่าร่างไม่สมบูรณ์ได้ปะอันนี้มันสมบูรณ์แบบสุดๆเลยฮะคือแบบว่ามันใส่ชุดเกราะเต็มเตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวผมลองวิ่งไปหมู่บ้านดูดิว่าเผื่อจะมีคนมา เขาเรียกว่านั่งฮะ โอ้ยไอ้นั่นก็แปลงร่างหกสิบเมตรอยู่ เฮ้ยคนมานั่งทีผมอยากเห็นว่ามันยิงปืนได้เปล่าวะไอ้ผมว่ามันน่าจะยิงปืนได้นะ โอเคนะครับผมแล้วเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่รู้มันสามารถยิงปืนได้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับผมนะก็บายผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมนะฮะกับไททันเกวียนนะครับผมนะอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยถ่ายรูปบอกเพื่อน ได้นะ เฮ้ย มันไม่มี skill อะไรเลยฮะตัวนี้นอกจากวิ่งเฉยๆผมพยายามกดดูละ P P ก็ได้ดูได้แค่นี้ครับผมนะโอเคก็รอบนี้ไปจริงๆละบายครับผม